สวัสดีครับสำหรับคนที่เปลี่ยนจาก DJI มาเล่น FPV เนี่ย อุปสรรคที่สำคัญ อย่างแรกเลยที่ผมเห็นก็คือ Throttle มันไม่เหมือนกันนะครับ Throttle ของ DJI เนี่ยสมมตินี่เป็น DJI Throttle ของ DJI เป็น Throttle ที่ควบคุมความสูงนั่นคือ ลองสังเกตดูมันจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางตลอดเลย นะถ้าเกิดคุณดัน Throttle ของ DJI สูงขึ้นก็คือดันคันเร่งสูงขึ้นนั่นเอง โดรนก็จะสูงขึ้นพอถึงความสูงที่คุณต้องการคุณทำไงครับคุณก็ปล่อย throttle แล้วมันก็สปริงกลับไปที่ตำแหน่งต้องการแล้วโดรนก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนั้นความสูงนั้นถูกไหมครับแล้วเมื่อคุณต้องการลดความสูงลงมาคุณก็ดัน throttle ลงมา โดรนก็จะลดความสูงลงมาพอได้ความสูงที่คุณต้องการคุณก็ปล่อย throttle ให้มันสปริงกลับไปตรงกลาง โดรนก็จะอยู่ที่ความสูงต่ำกว่าที่คุณต้องการ ถูกไหมครับนั่นคือ DJI เป็น throttle ที่ควบคุมความสูงแต่ในโดรน FPV แล้วเนี่ย Throttle ไม่ได้ควบคุมความสูง Throttle เป็น Throttle ที่เป็นคันโยกที่ควบคุมกำลังของเครื่องยนต์คือกำลังของมอเตอร์และใบพัดโดยตรง เหมือนกับคันเร่งรถยนต์นะครับ ในการควบคุมรถยนต์ยกตัวอย่าง เวลาคุณต้องการเร่งความเร็วรถยนต์จาก0ไปจนถึง50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำยังไงครับ เริ่มแรกคุณเหยียบคันเร่งก่อนเลย เพื่อให้มันมีความเร็ว เพิ่มขึ้นจาก0เป็น10เป็น20เป็น30เป็น40กิโลเมตรต่อชั่วโมงและพอใกล้ๆถึง50กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บคุณทำยังไงกับเท้าที่เหยียบคันเร่งอยู่ครับคุณผ่อนมานิดนึงถูกไหมครับเพื่อให้มันหยุดที่ความเร็ว50กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในลักษณะเดียวกับ Throttle ของ FPV เลยครับ สมมุติว่า โดรนลำนี้อยู่ที่พื้นแล้วคุณต้องการให้มันเพิ่มขึ้นมาสูงถึงระดับที่มือผมอยู่นี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณเร่งคันเร่งของโดรน FPV เนี่ยจากศูนย์ขึ้นไปจนกระทั่ง ตำแหน่งที่ทำให้โดรนเนี่ยมันมีกำลังลอยขึ้นสูงขึ้น พอมันมีกำลัง พอที่จะสูงขึ้นแล้วคุณก็คา throttle ไว้ที่ตำแหน่งนั้น แล้วพอมันใกล้ถึงความสูงที่คุณต้องการปุ๊บคุณทำไงครับเหมือนกับคันเร่งรถยนต์คุณผ่อนคันเร่งลงมานิดนึง เพื่อที่ให้มันหยุดที่ความสูงใกล้เคียงที่คุณต้องการ ในลักษณะเดียวกันเวลาคุณต้องการลดความสูง คุณผ่อนคันเร่งลงมานิดนึงแค่ให้มัน มีแรงยกไม่พอที่จะพยุงตัวไว้ที่ความสูงนี้มันก็จะลดความสูงลงมาเอง พอมันลดความสูงลงมาเองปุ๊บ ใกล้ถึงความสูงที่คุณต้องการแล้วคุณทำไงครับคุณเร่งคันเร่งกลับไปนิดนึงเพื่อที่ให้มันมีกำลังพอจะพยุงตัวที่ความสูงที่คุณต้องการ ลักษณะเดียวกับคันเร่งรถยนต์เลย
มาถึงตรงนี้ผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าเมื่อคุณบิน DJI เนี่ยคุณสามารถปล่อยนิ้วจากคันเร่งได้เลยเพราะมันมีตัวควบคุมความสูงไว้ให้ซึ่งคุณอาจจะติดนิสัยตรงนี้แต่เมื่อคุณมาบิน FPV แล้วเนี่ยคุณต้องใช้นิ้วควบคุมคันเร่งอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่มีตัวช่วยควบคุมความสูงให้คุณนะครับ
นะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะเพราะงั้นสิ่งแรกที่คุณน่าจะฝึกเวลาเปลี่ยนจาก DJI มาเล่น FPV ที่ผมแนะนำคือการฝึกใช้ Throttle แบบที่ควบคุมคันเร่ง 100% ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ